สมัยก่อนที่ ผู้เฒ่าผู้แก่เขาเป็นนายพรานเนี่ย เขาเคยได้เล่าให้ฟังมาว่า เวลากลางคืนเนี่ย นายพรานเขานี่ ก็ชอบไป หากินหรือไปล่าสัตว์ป่าใหญ่อยู่ที่ป่าดงใหญ่ในฤดูหนาวเนี่ย ก็อากาศหนาวมากๆนะ เวลาช่วงดึกๆเนี่ยก็จะมีตัวกวาง ตัวฟานตัวอะไรเนี่ย มากินน้ำนะ และเขาก็อาศัยแต่การ ยิงธนูเลยก็ใช้แต่ อะไรเนี่ยไม้นะ เขาก็แหลมอยู่ที่ปลายมันคมๆแหลมๆแล้วก็ สักนะสักใส่ก็ได้กินนะและผมเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังนะ สมัยก่อนนี่มีนายพรานคนหนึ่งนะครับ ที่เขา ชอบไปดูฤดู หนาวนี่แหละ ชอบไปดูตามสายน้ำเล็กๆเนี่ยอยู่ในป่าดงใหญ่นะ ก็มีตัวฟานตัวกวางอะไรชอบมากินน้ำใน เวลากลางคืนเนี่ย เขาก็ไม่มีเครื่องมืออะไรไป หาไป ยิงมันมาให้ให้ได้กินนะ แต่เขาก็หาวิธีนะ เขาไปดูตาฝั่งนะตาฝั่งที่สายน้ำไหลลงมามีตาฝั่งนะครับ เขาก็ไปจ่อนะเป็นรูแล้วก็ เข้าไปนะ แล้วเขาไปดูจุดไหนที่ตัวกวางเนี่ยมากินน้ำเยอะๆเนี่ย เขาก็ เจาะเป็นรูเล็กๆให้พอดีพอดี อ่าเข้ากับไม้ที่เขาสักเนี่ย เขาสัก ให้มันโดนตัวกวางนะ และเขาก็ประมาณว่าอยู่จุดเนี่ยถ้าตัวกวางมากินอยู่เนี่ยพอดี ไปโดนอยู่ที่หน้าอกเนี่ย และเขาก็ ประมาณแบบนั้นนะ เวลาเขานั่งอยู่ที่ พรงหรือนั่งอยู่ที่ หลุมที่เขาเจาะนั่นน่ะ เวลาตัวกวางมาเขาก็ได้ยินนะได้ยินเสียงตัวกวางมากินน้ำ ดังๆอยู่ที่นั่นเนี่ยเขาก็ คาดว่ามันมาถึงเป้าหมายแล้วนะครับ เขาไม่มีไฟสายอะไรนะ เขาก็เอาไม้นั่นสัก ไปตามรูนั่นไป มันก็พอดีไปโดนนะแต่ไม้นั่นเขาก็ใช้แต่ไม้ ที่เขามีน้ำยาเป็นพิษนะ แล้วก็ไปโดนตัวกวางเนี่ย เมื่ออื่นเช้าเขาก็ไปตามล่าร่องรอยของตัวกวางนี่ก็ ไปไม่ได้ไกลเท่าไหร่ก็ตายอยู่ที่นั่นนะ และเขาก็ได้กวางมากินเป็นอาหารเลย นี่คือวิธีของพรานสมัยโบราณเขาก็ใช้วิธีแบบนี้นะครับพี่น้องครับ แล้วเราทั้งสองมาที่นี่ก็ไม่ได้มาเป็นพรานเป็นอะไรนะ แต่แค่มาใช้ชีวิตในป่าแล้วก็ มาอยู่ในป่าเฉยๆนะครับเพื่อ อ่าระบายอารมณ์แล้วก็ พักผ่อนเท่านั้นนะครับ ให้ เอฟ ซี ทุกคนได้ดู การใช้ชีวิตของเราและก็ของ เอฟ ซี ทุกคนว่าต่างกันอย่างไรนะ ออยู่ที่ เราสองคนมานี่เลยก็อยู่ที่ เอฟ ซี เคยดำรงชีวิตอยู่นั้นมันเป็นอย่างไรต่างกันอย่างไรเท่านั้นนะครับ เราก็แค่อยากจะแลกเปลี่ยน บรรยากาศของคนอื่นและก็ของเราที่ของคนอื่นและก็ที่ของเราว่าเป็นอย่างไรเพื่อให้เรา จะได้ พักผ่อนสมองของเราและก็ ให้การใช้ชีวิตของเรามีสีสัน ขึ้นเท่านั้นนะครับ เวลานี้ก็ดึกแล้วผมก็จะได้นอนเลยนะครับพี่น้องครับ ผมก็มาก่อไฟขึ้นแล้ว ก็รู้สึกว่ามันอบอุ่นแล้วนะครับก็จะได้ถือโอกาสนี้นอนก่อนนะครับพี่น้องครับ ก็เจอกันในเช้าวันต่อไปนะ เพื่อนก็นอนแล้วนะครับนี่ นอนที่นี่เลยนะ โอเค